เอ่อผมชินภัทรต่อรัตน์ครับชื่อจริงชื่อเล่นเขาจะเรียกว่าลุงเหนียว อายุห้าสิบเจ็ดปีมีอาชีพขับสำล้อขับสำล้อมาประมาณสามสิบปีแล้วก็เมื่อก่อนเช่าเขาขับ เดี๋ยวนี้มีรถสำล้อเป็นของตนเอง และปัจจุบันนี้ก็ขับรถอยู่แถวเยาวราชครับ นั้นตอนนี้ เที่ยวอะไรผมเป็นอยู่ร้านขายยาของน้าเป็นหมอตี
เป็นหมอตี๋อยู่
เป็นหมอตีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ปี รถเมล์ผมก็อยู่มานะสายยี่สิบห้า เมื่อปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าจนผมมาอยู่รถเมล์จนผมบวชปีสองสองศูนย์แล้วมาสึกเอาสองหนึ่งพอสึกสองหนึ่งผมก็ได้เมียเลย ไปขายยาที่มาเป็นหมอตีเนี่ยแล้วพอดีภรรยาเขามาทำงานแล้วก็จีบเล่นๆนะตามสาคนหล่อ ก่อนภรรยาตอนที่ผมจีบใหม่ๆเขาไม่ ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ผมถึงเลือกไงแต่พอได้อยู่กินไปนานๆก็เห็นเรากินแล้วก็กลับไม่กลับบ้านมั่งกลับดึกบอกว่าจะกลับห้าโมงเย็นบอกว่าเดี๋ยวอีกห้านาทีจะกลับอะไรเงี้ยมันมาตีห้ากลับมาแล้วก็สโลสเล เขาก็เลยแบบประชดอ่ะก็เลยกินเหล้ามั่งสูบบุหรี่ไปเลย เขาบอกเลิกได้นะอยู่ที่ใจแล้วเมื่อไหร่จะเลิกเขาบอกรอก่อนรอแป๊บเดียวไปเลยเห็นไหม
เนี่ยคนหนึ่งต้องเตือนนะ
อันนี้ เลิกตลอดชีวิตเลย
คนหนึ่งต้องเตือน
ขวดพอเข้ามาถึงแทนที่จะกินน้ำเย็นๆนะเขาเทใส่แก้วเลยต่อหน้าผมเลยนะแต่แล้วก็กึ๊บเราก็ทำหน้า แกก็แกก็ทำหน้าย่นแล้วแกก็หัวเราะแล้วก็บอก น้ำแดงถ้าเป็นน้ำแดงมันจะหวานนี่กินไปมันปื้อแกก็ยิ้มเป็นความสุขของแกเราก็เลย ไปงานมาติ๊กเกอร์อะไรมาติดติดติดแกก็ไม่สนใจ จะจะเดิมอย่างเดียว ผมก็ขับสำล้อเขาก็จะทำงานของเขาก็ เขาก็จะเปลี่ยนงานไปเรื่อยเป็นแม่ค้าด้วย แล้วก็ทำงาน แต่รู้สึกว่า ระยะสุดท้ายที่เขามาทำงานนี่ก็อยู่งานโรงงานทางที่ปทุมอะทางปทุม
ค่ะ
แล้วก็ พอเขาเสียชีวิตนี่ผมรู้สึกว่า ป่วยแค่เจ็ดวันนะเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เสีย ชีวิตก็อยู่ราบรื่นนะผมก็มีลูกสามคนมีลูกชายเป็นคนโต
ค่ะ
เกิดปีสองสามแล้วก็ลูกสาวสองคนเกิดปีสองห้าแล้วก็สองแปด ส่วนลูกสาวสองคนตอนนี้ไปอยู่ไปศึกษาอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ทำงานอยู่ จบปริญญาโทไปคนหนึ่งแล้วก็ ทำงานแบงค์ที่สหรัฐ อ๋อตอนนั้นคืออยากลองครับอายุสิบสองเห็นผู้ใหญ่กินเราก็เลยกินตาม เพราะว่าวันนั้นไปงานญาติ เห็นพวกผู้ใหญ่เขากินแล้วเขาวางไว้ประมาณครึ่งขวดแต่เป็นเหล้านอกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเหล้าหรอกพออายุสิบสองเองนึกว่าน้ำชาไปที่หิวน้ำอ่ะเทใส่แก้วทีเดียวนะเต็มเต็มอย่างเงี้ยกระดกไปทีเดียวเลย แล้วก็หลับอยู่ตรงนั้นเลย บอกภรรยาอะไรผมว่าดื่มเหมือนเดิมเพราะผมก่อนก่อนจะเจอเขาเขาก็เห็นว่าผมเป็นคนดื่มผมบอกผมดื่มเหล้านะ แล้วคือเหล้ามาก่อนภรรยามาที่หลังอะไรเงี้ยค่าเช่าก็ไม่ได้
อ๋อ
เงินก็หมด พอเช้าเช้าพอเจอพวกพวกแล้วเขาอยู่ในซอยเนี่ยเฮ้ยมากินเหล้านะแต่นี่ยาวเลยจอดตั้งแต่เก้าโมงกินยันมืดเลยเหล้าสีผมได้หมดเลยเหล้าสีเหล้าขาวแต่เหล้าขาวจะกินน้อยแต่เหล้าสีนี่
ก็ไปก่อน
ยาว
<laughs> ยาว
เพราะว่าเวลากินมันจะแชร์กันนะ
อ๋อก็เยอะ
ไอ้ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ออกไปมั่งไอ้นี่ออกไปพอซื้อไปขวดไปคนนั้นหมดไอ้นี่แชร์กันออกมันก็เลยยาว
แล้ว
ผมกินเคยกินตั้งแต่ กินแบบ กินอะไรที่ คาเฟ่ตรงวิสุทธิกษัตริย์นะพอกินจนเขาปิดแล้วนะ พรรคพวกพาไปต่อโต้รุ่งออกมาจากโต้รุ่งก็สลึมสลือต้องไปทำงานพอไปถึงทำงานก็ไปแอบนอนก่อนแล้วก็มันไม่ไหว จนน้าต้องตามไปเลยเฮ้ยมันไปไหนมาบอกไปกินเหล้ามา พยายามจะเลิกพอตั้งใจจะเลิกแต่มันเลิกไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนก็มาเฮ้ยอ่าเราเห็นแล้วมันเปรี้ยวปากแล้วแล้วมันมีงานสังสรรค์งานเลี้ยงมันก็อดไม่ได้
ชวน
ก็เลิกยากจนมาถึงวันหนึ่งว่าเราป่วยติดต่อกันสามครั้งเลยแบบเข้าโรงพยาบาลเงี้ยเข้าโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วห้าวันพอไปครั้งหนึ่งก็เข้าโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วอีกห้าวันอีก พอมาออกมาจากโรงพยาบาล ผมก็มาอยู่ที่กรุงเทพวันนั้นตีสี่ผมปวดท้องอย่างหนักเลยลูกสาวสองคนที่อยู่เมืองนอกแกก็พาผมไปส่งโรงพยาบาล ตอนนั้นนอนอยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลกลาง นอนอยู่สิบห้าวันน้ำเกลือสามห้าขวดแล้วก็ตื่นมาเจอแต่พยาบาลฉีดยาแล้วตัวเราก็ผอม เห็นคนก็ป่วยเข้ามาเนี่ย รถชนอะไรก็มาอ้วกต่อหน้าผมเนี่ยโอ้โหเป็นเลือดเลือดแล้วก็เริ่มจะปลงแล้วนะ แต่ก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลเราก็ถามพยาบาลว่าผมออกจากโรงพยาบาลเนี่ยผมจะเลิกเหล้าแต่ผมขอกินเบียร์ได้ไหมพยาบาลท่านบอกได้แต่คุณก็ต้องกลับมาแล้วก็ชูเข็มฉีดยาที่ฉีดประจำผมผมก็เลยโอ้โห ถ้าเราขืนกินก็ต้องโดนฉีดยามัน ปัญญามันเกิดเลยบอกเดี๋ยวออกไปจากนี่จะต้องเลิก พอออกจากโรงพยาบาลไปผม ไปวัดเลยนะผมไปจุดธูปเก้าดอกบอกหลวงปู่เลยว่าผมจะเลิกเหล้าตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ปีสามเก้าจนบัดเนี้ยเหล้าไม่ได้กินเงินผมเลยขณะไปงานเลี้ยงเนี่ยเขาเอาแบ็คขวด พันห้าร้อยลิตรอะไรนะ พันห้าร้อยซีซี ตั้งอยู่หน้าผมเนี่ยเหมือนเขาจะลองใจผมก็ไม่กินแล้วพวกคนที่นั่งข้างๆก็เอาเอาเหล้ากลับไปแบ็คเลเบิล ช่วงนั้นเราอยู่โรงพยาบาลเราไม่ได้กินมาสิบห้าวันเหมือนกับเราเลิกไปแล้วพอเราไปจุดธูปแล้วเราก็ผมเป็นคนรักสัจจะคือเราบอกว่าเราจะเลิกเหล้าแล้วเราต้องเลิกเลยแล้วมันไม่มีอาการอะไรเพราะว่าเราเหมือนกับตอนนั้นสิบห้าวันอยู่โรงพยาบาลเราก็เหมือนกับเราไม่ได้กินแล้วนะเหมือนก็กินแต่ยาอะไรแล้วเราถือเฮ้ยนี่เราก็เลิกได้แล้วนี่พอออกไปอย่างนั้นเราไม่แตะเลยแต่ว่าพอออกไปเนี่ยจะมีถ้าเราไปเจอเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็จะชวนนะบอกว่านี่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนะอะไรเราก็ ผัดผัดไปเรื่อยพอตอนหลังพอชวนอีกโอ้ยผมเลิกเหล้าแล้วผมเลิกได้แล้วอ้าวไม่กินเหล้าเขาก็เลยไม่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 ส่งให้เราแล้ว พอเรากะว่าเออเดี๋ยวพอเรารักษาตัวให้ดีนะเราก็อ่ะตอนที่ผมไปจุดธูปผมบอกผมจะเลิกเหล้าแต่เราไม่ได้บอกบอกเราไม่ได้บอกว่าเลิกตลอดชีวิตนะ ทีนี้ในกายในร่างกายเรากะว่าถ้าเราร่างกายกลับมาแข็งแรงเนี่ยตอนนั้นนะที่เราคิดนะเราจะต้องกลับมาดื่มอีก
อ๋อ
แต่พอมาร่วมงานกับเครือข่ายองค์กรงดเหล้าเครือข่ายลดอุบัติเหตุแล้วมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลแล้วเราลงเชิงลึกแล้วไปเจอพบปะคนที่เขา ป่วยกินเหล้าจนแบบโอ้โหหนักๆทั้งนั้น แล้วมาเจอทาง องค์กรงดเหล้าก็ให้ เขียนใบว่าเราจะเลิกเหล้าตลอดชีวิตนะเพื่อพ่อนะเพื่อพ่อหลวงอะไรเนี่ยแล้วก็เป็นงานที่วัดอนง ที่เขาเผาขวดเผาเหล้าเผาขวดนะเราก็ไปเราเออทำให้เราคิดได้ว่าอ๋อ เลิกเลยดีกว่าเลิกตลอดชีวิตไปเลย มันก็เลยการเลิกเหล้า มันทำให้เราหนึ่งเราหาเงินไปเท่าไหร่มันก็เหลืออยู่ในกระเป๋าเรานอกจากตอนนี้เราก็มีเงินไปแบบช้อปปิ้งตามห้างตามอะไรบิ๊กซุงบิ๊กซีโลตัสไม่ต้องไปซื้อแต่เหล้ามากินมันก็ดีอย่าง เราเสียเวลากับตรงนี้ตั้งสามสิบปีถ้าเราไม่ดื่มเหล้าตั้งสามสิบปีเนี่ยเรามีเงินเก็บเป็นไม่รู้กี่ล้านแล้ว เพราะว่าวันวันหนึ่งพอเราหาได้
ก็ไปลง
ลงตรงนั้นหมดไหนจะต้องมาเจียดให้ค่าลูกอะไรเนี่ยผมจะวางไว้เลยนะคนนี้สองร้อยคนนี้ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะเราจะกลับมามืดมั่งอะไรเงี้ยยิ่งถ้าวันไหนเมาก็ แต่ว่าไอ้ผมกินเหล้าผมก็จะต้องเซฟไว้ให้อันนี้ของลูกนะอะไรเนี่ยส่วนในที่เรามีนั่นก็ว่ากันไป แต่มันตอนที่ไปอยู่โรงพยาบาลมันทำให้เรารู้เลยว่าโอ้โหบางคนเนี่ยเขาอ้วกไปใส่ถังเลยนะเป็นเลือดออกมาเลยอ้วกโอ้โหเราก็เราก็อ้วกเขาก็อ้วกไงมันก็แข่งกันอ้วกแล้วก็ใส่ถังออกมาเป็นเลือดเราโอ้โห ถ้ากินไปเนี่ยหมอบอกเนี่ยคนเนี้ยกระเพาะทะลุโอ้โหเข้าไปแล้วเขาก็ใส่สายเลยสอดเลย เหมือนกับหมดสภาพเลยเขาดูดออกไปหมดแล้วเขาจะไปผ่าแล้วเขาก็ส่องกล้องมาพาผมไปดูนะเขาบอกนี่นะแผลที่กระเพาะนะ จะผ่าแล้ว พอไปมาเขาบอกยังไม่ต้องผ่าก็ได้เดี๋ยวให้ยาให้ฉีดยาอะไรเนี่ยรักษาไปในนั้น อยากจะฝากถึงเยาวชนว่าการกินเหล้าเนี่ย เราเป็นวัยรุ่นเราก็อยากจะลองแต่เมื่อลองไปแล้วมันเหมือนกับทางที่เราเดินเนี่ย ซ้ายกับขวาทางสว่างกับทางมืดเนี่ยอยากจะให้ไปเลือกดูว่าจะเดินเลือกเดินทางมืดหรือทางสว่าง ถ้าไปเลือกเอาทางทางมืดว่าไปดื่มเหล้าเนี่ย มันก็จะต้องไปทางมืดๆเนี่ย เพราะว่าการดื่มเหล้ามันก็ต้องมีการหนึ่งเสียเงินและสองร่างกายสามครอบครัวเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างคือพอออกขับรถออกไปเนี่ยอยากจะไปต่ออะไรเนี่ยอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุอะไรตรงเนี้ย แล้วจะเกิดความรุนแรงอะไรกับคน ภายในสังคมได้อยากจะให้ดีก็เลิกดื่มอะดีที่สุด